ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้ ความผันผวนตลาด นะครับ วานก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ที่เราไม่ได้เห็นกันนานเลย XRP เนี่ย มีการทุบอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งลงมาเนี่ยน่าจะประมาณ 1.7 1.9 นะ ถ้าจำไม่ผิด ดอน นะ ก่อนอื่นนะ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget แล้วก็ Bitrue นะครับ Bitget เนี่ย ใครสนใจในการฝากเหรียญ XRP 250% Bitrue ประมาณ 250-500% ต้องหาจังหวะเอาเองนะครับ แล้วก็มีเหรียญต้นน้ำของ XRP อยู่ในนั้นเนี่ย ค่อนข้าง ครบและก็เยอะที่สุดนะครับ โดยที่ กระดานอื่นเนี่ย น่าจะยังไม่มีด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็น partner กัน หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ตอนนี้ จากที่ปิดวันที่ 2 ตอนนี้เหลืออีก 2 ท่าน นะครับ ที่จะสมัครหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ ก็คือถ้าเกิดช้ากว่านี้รอตลาดกระทิง ก็อาจจะบริการการสอนไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เน้นย้ำว่าประมาณนั้น ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจก็ เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ ข่าวแรกของ XRP นะครับ วานทิ้งเหรียญประมาณ 70 ล้าน XRP นะ ก็ราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เห็น มาหลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ครั้งนี้เป็นครั้งที่วานกล้าทิ้ง นะ ส่วนตัวผม มอง XRP นะ ว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับ การย่อครั้งนี้ คือเขาต้องการให้ราคาของ Bitcoin ไป นะครับ หลายคนอาจจะมองว่า Bitcoin อาจจะจบรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมว่ายังไม่จบนะครับ เพียงแต่ว่าวานยังเก็บแล้วยังกินไม่อิ่ม แต่ผมก็ยังมอง XRP นะครับว่า XRP เนี่ยมันย่อเพื่อจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปใน Bitcoin Bitcoin วันนี้เทสลงมาที่ 91,000 ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปชนที่ 102,000 ถึง 3,000 นะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาที่ 85,000 ถึง 79,000 ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าจอห์นเดลตันนะครับ บอกใบ้ถึงการล่มสลายของ XRP อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นแค่ฝัดเฉยๆไม่มีอะไร นะครับ เพียงแต่ว่ามันลงมาตาม ข่าวของทรัมป์นะครับที่ขึ้น ยังไม่ได้ระบุนะ ว่าจะมีการขึ้นหรือเก็บภาษี พิเศษอะไรกับแคนาดากับจีนนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยทั่วโลกต้องเริ่มปรับพอร์ตกัน ว่าเขาจะรับมือยังไงกับ ความผันแปรของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็น American First นั่นเอง ต่อมาก็เป็นเรื่องของ XRPL หรือ XRP Ledger นะครับ เป็นโปรโตคอล Layer 1 ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Ripple Lab นะครับกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตามที่เปิดเผยโดยผู้สำรวจชั้นนำ นะครับแล้วก็ห่วงโซ่ดังกล่าวเนี่ย ก็ได้กล่าวว่าการแก้ไขครั้งต่อไป นั่นก็คือ NFT Token Mint Offer นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาในการใช้งานถึง 14 วัน ก็จะเป็นการผลักดันการอัปเดตครั้งใหญ่ นะครับที่2ขอโทษนะครับ เป็นการอัปเดตครั้งสำคัญครั้งที่ 2สำหรับ XRPL ในช่วง 7 วันนะครับ ราคามันก็เลยย่อเนี่ยแหละ นะ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า เม็ดเงินพวกนี้ไม่ได้ไปแค่ Bitcoin อันเดียว อนาคตจะไปกลุ่มพวกเหรียญ NFT เหรียญมีม แล้วก็โปรเจกต์รองๆต่างๆด้วย นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ Alchemy Pay นะครับ หรือ ACH ตัวนี้ก็จะอยู่ในโปรเจกต์ของ AVAX นะครับ อยู่ในทุนของพวกธนาคารชั้นนำ ของสหรัฐอเมริกา หรือ backup ที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่สำคัญคือ BlackRock นะครับ ผมเชื่อว่า Alchemy Pay เนี่ยที่ราคาค่อนข้างขยับ และก็น่าประทับใจในช่วงนี้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของ Fed นะครับ หรือ Powell เนี่ยก็ได้ประกาศว่า ธนาคารต่างๆ สามารถที่จะบริการคริปโตได้ ACH นะครับเป็นโปรเจกต์ชั้นยอด และเป็นโปรเจกต์ชั้นนำ ในเรื่องของเว็บ 3 และการชำระเงินแบบ Gateway นะครับ ซึ่งเป็น แพลตฟอร์มการชำระเงินที่ดีที่สุดในโลก มีทั้ง Mastercard และก็ Visa นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ใช้บริการกันได้นะครับ รวมถึง NFT แล้วก็มีสกุลเงินทั่วโลกนะ70 กว่าสกุลเงินที่เป็นเงิน fiat เราก็สามารถที่จะแลกกับตัวของคริปโตได้ ในช่วงที่ผ่านมาราคามันจะอืดๆหน่อย นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือมันยังไม่ถึงเทรน กับ อยู่ช่วงเวลาของการ เขาเรียกว่าเพิ่ม chain นะครับ เข้าไปพวก BNB Polygon อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ มันก็เริ่มก่อตัวแล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่ Bitcoin เนี่ยมีการกลับตัวนะครับ ผมก็เชื่อว่าราคาเนี่ยจะกลับไปที่ประมาณ 0.68 อีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นผมก็ยังมองว่าแนวต้านเนี่ยคือ 0.98 นะครับ ซึ่งเราต้องดู โมเมนตัมของ BTC ว่า BTC เนี่ยราคาจะไปเท่าไหร่ เนาะ คือผมมองตรงนี้นะครับว่า BTC ราคาจะไปเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับ คือ จะต้องชนที่ราคาหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น BTC เนี่ย ถ้าเกิดขึ้น 120,000เนี่ย ACS เนี่ยน่าจะขึ้นไปที่ 0.68 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด BTC ไม่ได้ทุบหนักนะ แล้วก็มีการแบบประคองไว้เป็นระยะนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะทุบหนักอีกทีเนี่ย ผมเชื่อว่า ACS เนี่ยจะไปถึง 0.98 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไฮเดิม ของกระดาน Binance ที่ผมดู นะครับ นักลงทุนว่าตั้งเป้าหมายไว้ที่ 0.110847 ก็ได้รับการตั้งไว้นะครับ และนักวิเคราะห์ก็ยังคงติดตามความคืบหน้าของราคาด้วย โดยสังเกตว่าราคาอาจเพิ่มขึ้นถึง 96% ในอนาคตอันใกล้ สังเกตการพุ่งปริมาณที่เพิ่มขึ้น คาดว่าราคาของ ACS เนี่ย อาจเพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น ACS ก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นโดยพุ่งเกือบ 3 เท่าเมื่อเร็วๆนี้ และเป้าหมายคือ 0.110847 นะครับ ก็ราคานี้อาจจะมีการทุบ นะ ผมก็มองไว้ 0.0 0.09 0.098 นะ อาจจะไม่ได้ขึ้นมาราคานี้ หรืออาจจะขึ้นมาราคานี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดมีการ ลากเกิดขึ้น นะครับ อันนี้มาจาก J1 Mark นะ โพสต์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ก็ระบุถึง ACS เนี่ย ราคาเนี่ย จะไปถึงจุดนี้ นะครับ เรามาดูเรื่องของ ETF ด้วยกันนะครับ ผลกระทบต่อ Bitcoin Altcoin นะครับ 4 รายการบนโต๊ะของ SEC ตอนนี้มีหลายตัวด้วยกัน นะครับ แล้วก็เรื่องของกองทุนของ Grayscale นะครับสำหรับ ETF เนี่ย Digital Large Cap เนี่ย นะเป็น ETF ก็คือเขาเปลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ยเขา ใช้เรื่องของ Digital Large Cap นะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยน ETF ตาม วาฬตัวใหญ่ๆนะครับ หรือตามกระแสที่เป็น ETF เมื่อก่อนเขาจะใช้ชื่อกองทุนอีกอย่างหนึ่ง ระบบการจัดการผมไม่รู้ นะครับ ก็จะมีเหรียญ SOL XRP ETH BTC แล้วก็ ADA ด้วย อ่ะนะครับ มีคนถาม DeepSeek ตอนนี้ นะครับว่า DeepSeek เนี่ย จะไปราคาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ากรณีที่มีการ crash หรือตลาดเนี่ยมีการทุบหนักๆ BTC จะลงมาที่เท่าไหร่ นะครับ DeepSeek เขาก็บอกไว้ว่า มาอยู่ประมาณ 51,000 ถึง 61,200 ดอลลาร์ในปี 2025 แล้วก็เขาบอกว่ามีการพิจารณาสถานการณ์โดยอ้างอิงจากตลาดขาลงก่อนหน้านี้นะครับ และพิจารณาถึงเศรษฐกิจมหภาคที่อาจจะเกิดขึ้น ในส่วนของ Ethereum DeepSeek ก็คาดการณ์ว่า Altcoin เนี่ย ที่ใหญ่ที่สุดอาจจะตกลงมาถึง 993 ถึง 1,656 ดอลลาร์จากราคาปัจจุบัน Ethereum เนี่ย 1,656 เนี่ยพอเป็นไปได้นะ แต่ตัวของ Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวผมต้องดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าตามเทคนิคเนี่ย Bitcoin จะราคาคงอยู่ตรงนี้ สักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วถ้าเกิดจะมีการทุบอะไรหนักๆจริงๆเนี่ยคือเดือนพฤษภา ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วก็พูดถึง Dogecoin นะครับ ก็จะลงมา 0.05 ถึง 0.1 ดอลลาร์ นะครับ เขาก็ให้เหตุผลการคาดการณ์ประมาณนี้ นะ ฉะนั้น DeepSeek ก็คาดการณ์ XRP จะกลับมาที่ 0.76 นะครับ หรือ 1.22 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงมาราคานี้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ต่อมานะครับ ก็มาสู่ข่าวของ Ethereum ทำกำไร 16.8 ล้านดอลลาร์จากการขาย โดยการทำ short Ethereum นะครับ ก็ มูลค่ามหาศาลเลย 16.8 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้ว ETH เนี่ยก่อนที่ราคาจะปรับตัวลง 5% ท่ามกลางการเทขาย นะครับ โดยรวมประมาณ 3,050 ดอลลาร์อีกครั้ง นะครับ แล้วก็ test ลงมาที่ 2,001 นะทำให้เกิดการเทขายแบบ long นะกว่า 81 ล้านดอลลาร์ และก็ภาษีของทรัมป์ด้วย ก็เป็นเหตุที่ทำให้ราคาของ Ethereum จะลงมานะครับ ก็เพียงขอว่า Bitcoin อย่าลงอีกเลย นะ ไม่งั้น Ethereum แย่แน่นะครับ ผมก็ย้ำประมาณนั้น ต่อมาเป็นข่าวของแซมแบงค์แมนไฟ นะครับ ก็แซมแบงค์แมนไฟก็ยื่นคำร้องต่อศาลใหม่ อ้างอิงถึง อคติของตุลาการในการตัดสินเรื่องของคดีฉ้อโกง นะครับ ก็ยื่นไปเรียบร้อยนะ เราก็แย้งว่าพิจารณาคดีเนี่ยมีข้อบกพร่องเนื่องจากหลักฐานที่ถูกปกปิด และเขาสมควรได้รับโอกาสอีกครั้งภายใต้การพิจารณาคดีของ ผู้พิพากษาคนอื่น ตอนนี้คงไม่ได้อยู่ในคุกแล้ว นะครับ ฟังจาก หลายท่านเนี่ย รู้สึกจะอยู่ในบาฮามัส นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ มีคนเห็นเขาจริงๆในบาฮามัสนะครับแต่แบงค์แมนไฟนะครับ ฟีดโต้แย้งลูกค้าของ FTX ไม่ได้สูญเสียอะไร ในเอกสารยื่นต่อศาลเมื่อวันที่ 31 มกราคม แบงค์แมนไฟนะครับ ฟีดยืนกันว่าการพิจารณาคดีของเขาไม่ยุติธรรม โดยอ้างว่าอคตินะครับของศาลมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ไม่รู้อคติหรือเปล่านะ ก็ไปโกงเข้ามานะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็ใช้เหตุผลอย่างนี้ได้ด้วยนะ ผมก็รู้สึกมันบ้าๆบอๆนะสำหรับแซมแบงค์แมนไฟนะ ต่อมานะครับเรามาสู่ในข่าวของโรเบิร์ตคิยาสกินะครับ เตือนว่าบิตคอยน์จะล่มสลายเนื่องจากภาษีศุลกากรของทรัมป์กำลังใกล้เข้ามา และจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโรเบิร์ตคิยาสกิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ บอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยร่วงลงเนื่องจากนโยบายภาษีใหม่ของทรัมป์นะแล้วเขาก็มองว่าการที่ราคาบิตคอยน์ร่วงลงเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อบิตคอยน์ทองคำและเงิน silver ด้วยนะครับคิยาสกิกล่าวว่าหนี้สินเนี่ยยังคงเป็นปัญหานะครับที่ใหญ่กว่าความผันผวนของตลาด เขาบอกในขณะที่สหรัฐเนี่ยเตรียมตัวที่จะรับมือกับนโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินและผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad หรือโรเบิร์ตคิยาสกิก็ได้เตือนว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยอาจร่วงอย่างรุนแรงนะครับ และเขาเชื่อว่าสินทรัพย์อย่างบิตคอยน์ทองคำและเงินอาจร่วงลงอย่างรุนแรงเป็นผลที่ตามมานะครับ บางทีคิยาสกิเนี่ยอาจจะมองว่าโอกาสเนี้ยคือการซื้อที่ดีที่สุด และไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆนะครับ ก็ถ้าเกิดย่อมาก็ช้อนนะเมื่อเช้าผมก็ช้อนอย่างโฟกี้อย่างเปเป้นะครับแล้วก็อีกหลายตัวเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะมันถูกจริงนะครับ เพราะตอนเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาเนี่ย ซื้อไปให้ตายอ่ะราคาก็จำนวนเหรียญก็แทบไม่ได้เลยนะครับ ก็แจ้งไว้ประมาณนี้อ่ะข้อมูลนี้มาจากโรเบิร์ตคิยาสกิวันที่ 31 มกราคมปี 2025 นะ ก็โพสต์บน X นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้สำหรับคนที่สนใจสำหรับเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็มีกลุ่ม XRP ด้วย และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ